ครับมาลุยกันต่อพี่ชายนะครับนะหยิบจากลังเหมือนเดิมนะครับอีก20รายการครับนะวันนี้ มาลุยกันพร้อมๆกันนะครับพี่ชายนะครับ20รายการเหมือนเดิมนะครับ ว่าได้อะไรเด็ดๆโดนๆกันบ้างนะครับนะฮะ20รายการเหมือนเดิมพี่ชายนะครับลุ้นกันมันนะครับกับเพจเราไม่เหมือนใครอยู่แล้วพี่ชายเราชอบถูกใจองค์ไหนนะครับก็นะครับปิดได้นะครับไม่ถูกใจองค์ไหนก็ไม่ต้องปิดนะพี่นะเลือกองค์ที่ชอบเลือกองค์ที่ถูกใจนะครับมีเลขโค้ดกำกับทุกองค์การันตีพระแท้ให้ตลอดชีพแน่นอนนี่นะฮะส่วนนะครับพี่ๆท่านใดก็อุดหนุนนิดๆเล็กๆน้อยๆได้นะครับนะเนี่ย เพราะเพจน้อง ค่อนข้างจะเสี่ยงพี่เสี่ยงตรงที่ว่า ไม่ซ้ำนะครับเสี่ยงตรงที่ต้องแกะหมดพี่นะครับนะเพจอื่นเขาจะประมูลจบที่100 200อันเนี้ยพี่นะครับแต่เขาทั่วๆแล้วเขาไม่ขาดทุนแต่เพจน้องต้องขายให้หมดพี่นะถึงได้กำไรนะ ฮะเสี่ยงตรงที่เปิดให้พี่ๆได้เลือกชมเลยถ้าองค์ไหนเขาไม่สวยเขาก็ไม่มีใครปิดกันนะพี่นะยังไงก็ฝากอุดหนุนน้องด้วยแล้วกันพี่เนาะฝากขอบพระคุณที่พี่ท่านนะฮะเล็กๆน้อยๆนะจะช่วยกันนะครับมารายการแรกกันเลยพี่ชายนี่ฮะรายการที่1ของลังที่2ตอนที่2ครับ เรามาแกะกันเลยพี่ชายนะครับมาแกะกันเลย รายการที่1ฮะองค์นี้เปิดออกมา เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะฮะมหาเวทด้านหน้าทาทองครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข39พี่รายการนี้เอาไป150บาทเองพี่ชายนะครับ150บาทพอพี่ชายนะครับนะกับพระผงขุนแผนพายกุมารพิมพ์เล็กรุ่นแรกพระอาจารย์อดิเรกนะครับพุทธาภิเษกโดย 8-9 เกจิคณาจารย์เลยนะพี่นะนี่ บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับนะ ต่อมารายการที่2ครับรายการที่2เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่เขียวหลังฝังตะกรุด3ดอกพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข41ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข41พี่รายการนี้เอาไปฮะ3ดอกเอาไปพี่220บาทพอพี่องค์นี้ว่านไผ่เขียวนะฮะ220บาทพอนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะต่อมารายการที่3ฮะ รายการที่3เปิดออกมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่เขียวนะครับหลังฝันเม็ดนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข64ครับรายการนี้เอาไปพี่ชาย150บาทพอ150บาทพอพี่รายการที่3นะครับ ต่อมาพี่ชายลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการที่4ฮะ รายการที่4เปิดออกมาพี่โอ้โห มาเลยเนื้อว่านงานเพ้นซุ้มทองฮะมาแล้วฮะ งานเพ้นซุ้มทองฮะ เป็นพี่ชายนะ นี่ฮะ โอ้โหเลขโค้ดเบอร์หมายเลข34ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข34พี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่450บาทเหมือนเดิมพี่400เอานะเอาไป400ได้นะพี่นะ ลุกนี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะ รายการถัดไปเป็นลังที่5ครับ องค์ที่5พี่ชายรายการนี้เนื้อผงจินดามณีนะฮะ ด้านหน้าทาทองครับ นี่ฮะด้านหน้าทาทองพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข6กระดกซับฮะเอาไป150 บาท เอาไป150 บาทพอครับพี่ชายนะรายการที่5นี่ครับ ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหงานเพ้นมาต่อเนื่องพี่ รายการที่6นะครับรายการเพ้นมาต่อเนื่องพี่เอาไปฮะ400 บาท เอาไปครับพี่ชาย400 บาทถูกใจแน่นอนพี่งานเพ้นนะครับเอาไป400 บาทเลขค้นเบอร์หมายเลข14ฮะ นี่ฮะเอาไปเลยพี่ชายนี่ครับ สวยๆนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่7นะ รายการที่7เปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อถุงพายสายลุงฝังตะกรุด3ดอกพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข31นะฮะ รายการนี้เอาไปพี่ชาย250 บาทนะครับ250 บาทพี่จับคู่400ได้เลยนะครับจับคู่ได้เลยพี่ชายนี่ฮะจะได้คุ้มๆนะพี่นะจะได้คุ้มๆนะครับต่อมาฮะรายการที่8ครับ รายการที่8เปิดขึ้นมาพี่ โอ้โหรายการนี้เนื้อผงพายสายลุงฝังตะกรุดทองทิพย์1ดอกพี่ เลขค้นเบอร์หมายเลข29พี่เอาไปพี่องค์นี้นะครับ180 บาท180 บาทพอพี่ชายรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับนะฮะรายการที่9เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีมหาเวทฝังตะกรุด3กระดาษพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข2รองแม่ทัพพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข2รองแม่ทัพพี่นี่ฮะเอาไปครับพี่ชายนะครับ220 บาทพอนะฮะ ต่อมาครับรายการที่10ครับ เฮ้ย รายการนี้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าพี่ เปิดมา100 องค์เพิ่งเจอองค์เนี้ยพี่ โอ้โห รายการนี้เนื้อลูกอมผงพลายบอลเนี่ยฮะทองจานมือพี่ ผงพลายบอล จานมือครับพี่ นี่ฮะ โอ้โห สุดพี่ องค์นี้นี่ครับขอ400 บาทนะครับ ขอ400 บาทครับพี่ชายนี่ครับลูกอม ผงพลายบอลจานมือพี่รายการนี้ขอ400 บาทพี่รายการที่10นะฮะ นี่ฮะโอ้โห ทีเด็ดเลยครับพี่นะรายการที่10นะนี่ทีเด็ดเลยต่อมารายการที่11ฮะ รายการที่11เปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เพ้นเงิน นะฮะ เลขค้นเบอร์46พี่นำฤกษ์เนี่ยโอ้โห เพชรมาครบเลยพี่องค์นี้ไอ้เพชรมาเยอะเลยนะ400 บาทพอพี่ชาย400 บาทพอฮะ นี่ฮะเลขโค้ดอะไรนี่ฮะ เลขโค้ด46นะพี่นะเอาไปพี่ชาย400พอนะครับ ต่อมารายการที่12ฮะ รายการที่12นะฮะเนื้อผงพายหุ้มทองคำแท้ฮะโอ้โห นี่ฮะ เลขค้นเบอร์60นะพี่ เลขค้นเบอร์60นะพี่รายการนี้ฮะเซอร์ไพรส์มาพี่นำฤกษ์ฮะมาอีกพี่นะขอที่ 1,000 บาทนะขอที่ 1,000 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่12นะครับ วิธีเด็ดเลยฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ รายการถัดไปเป็นรายการที่13ครับ รายการที่13เปิดขึ้นมาพี่ เนื้อผงก้นคดทาหน้าทองพี่ เลขค้นเบอร์38นะรายการนี้เอาไป150 บาทพอพี่150 บาทพอพี่รายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14ครับรายการนี้เนื้อผงเกสรมหาเสน่ห์หลังฝังเม็ดนะครับเลขค้นเบอร์26ฮะ รายการนี้เอาเป็น150 บาทเหมือนกันครับพี่ชายนะฮะรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15ครับ รายการที่15ครับโอ้โห รายการนี้เนื้อดิบเผาหลังฝังกุมารทองแช่น้ำมันพรายพี่ รายการนี้เอาไป250 บาทนะพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข11ฮะ นี่ฮะเอาไป250 บาทนะพี่นะรายการที่15นี่ครับต่อมาครับรายการที่16ครับ รายการที่16เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหเนื้อมหาชนวนมวลสารนะ เนื้อมหาชนวนมวลสารพี่ชายรายการเลขโค้ดเบอร์18ครับองค์นี้ขอที่500นะมวลสารขอที่500พี่มวลสารรุ่นนี้บอกเลยว่าสุดจริงนะฮะมวลสารรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าสุดจริงครับนะฮะผมบอกเลยนะครับมวลสารรุ่นนี้ถือว่าสุดจริงๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมได้เห็นนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่17นะฮะ รายการที่17เปิดออกมาเนื้อผงพุทธคุณเรืองแสงพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข12ครับ รายการนี้เรืองแสงนะพี่ชายนะ ขอที่200พอพี่200 บาทพอพี่เรืองแสงนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะรายการถัดไปเป็นรายการที่13ฮะ รายการที่13เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงโรยจีวรพระอาจารย์อดิเรกฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข46ครับ รายการที่250บาทเหมือนกันพี่ยกคู่400นะพี่นะรายการที่18ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่19ครับ รายการที่19เปิดขึ้นมาพี่เนื้อว่านงานซุ้มฮะ เพ้นฮะ องค์นี้งานเพ้นครับพี่นี่ฮะเลขขนเบอร์13ครับรายการที่งานเพ้นพี่เอาไปครับ400บาท งานเพ้นพระผงเอาไปพี่400บาทนะครับงานเพ้นพระผงต่างชาติชอบนะพี่นะฮะมาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันนะฮะชอบนะพี่งานเพ้นนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่20ครับ นี่ฮะรายการที่20เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงพลายก้นคกด้านหน้าฝังทาทองนะฮะหลังฝังตะกรุดเงินแท้1ดอกเลขคนเบอร์38พี่เอาไปพี่ตรงนี้นะขอที่200พอ200บาทพอพี่รายการที่20นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันนะฮะพี่20รายการนี้ครับแต่ลองเลือกชมดูนะพี่นะหากชอบใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ